หลวงพี่ เอ้ย ทิศทิศชาทานทานโดนได้ยังอ่ะ
ที่นี่ที่หนึ่ง
แตะได้แล้วจิ้มได้แล้ว
โดนตัวได้
จิ้มได้แล้ว เด็กวัด
ท่านจะให้โยนไหม
ขอจิ้มทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
ขอขอขอจิ้มทีเถอะ
ขอจิ้มที
ขอจิ้มทีเถอะ
บวชไม่โดน
นี่คนหรือขี้
ขอจิ้มที
ขอแบบมือได้ไหมวันเนี้ย
เออของแบบมือแบบ
ไหนๆก็แตะ ท่านแบบมาทุกวันเลย
คืนชีพใช่คะที่ไม่เก็บ
หนูขอ
แบบเก่งมากอ่ะ
หนูขออีกสามนาทีอยากลงฉันแล้วค่ะหนูต้อง
ไม่บวชเสร็จแล้วไม่เก่งเหรอ
เฮ้ย พิษท่านคะพิชชาคะขอรูปเดียว
รู้สึกเหมือนเล่นกับไฟ
เฮ้ยโดนหัวมึงอย่าเล่นต้นไม้วัดเธอนี่
โอ้เด็กวัดมาก
เออ
ใช่เลย
ว่าน่ารักเลยน่ารักสไตล์ใหม่
เกลียดตัวเอง
พริ้งอีกแบบหนึ่ง
กับตัน
เสื้อบาง พี่แบงค์ไปทำ.